สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดูวิธีการแนะนำตัวเป็นภาษาจีนกันค่ะ วันนี้ขอเสนอคำว่า你叫什么名字ที่แปลว่า คุณชื่ออะไรค่ะ งั้นเรามาดูองค์ประกอบของคำว่า你叫什么名字กันเลยค่ะ องค์ประกอบของคำว่า你叫什么名字มีองค์ประกอบคือคำว่าหนีที่แปลว่าคุณหรือคำว่าเธอค่ะ และยังมีคำว่าเจียวที่ใช้สำหรับการเรียกชื่อ และแปลได้ว่า ชื่อ หรือเรียกว่าค่ะ และยังมีคำว่าฉินมะที่แปลว่าอะไรค่ะ และคำสุดท้ายคำว่าหมิงจือที่แปลว่าชื่อค่ะ งั้นเรามาลองทบทวนคำว่าหนีเจ้าฉินแม่หมิงจือกันเลยค่ะ และเราจะตอบยังไงล่ะคะ ถ้าหากว่ามีคนถามแบบนี้ วิธีการตอบให้เราตอบว่าหว่อเจียว และตามด้วยชื่อตัวเองค่ะ ตัวอย่างหว่อเจียว อลิส ค่ะ และใส่ชื่อของตัวเองค่ะ งั้นเรามาลองถามเพื่อนๆในชั้นเรียนกันดีกว่าค่ะ เราเริ่มจากคำว่า你叫什么名字ที่แปลว่าคุณชื่ออะไร และให้เพื่อนร่วมชั้นของนักเรียนตอบว่า我叫และตามด้วยชื่อของตัวเองค่ะ ตัวอย่าง你叫什么名字我叫อลิสค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ